ที่สุดของแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นสำหรับเด็กแบรนด์ ARPANETGIRL คว้ารางวัล RISING Star CEO of Fashion for Kids Business ถือเป็นแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นสำหรับเด็กที่ยังคงครองใจ และเป็นที่ยอมรับในเรื่องของคุณภาพเนื้อผ้าและการตัดเย็บของคุณพ่อคุณแม่มาอย่างต่อเนื่องสำหรับแบรนด์ ARPANETGIRL ของผู้บริหารสาวไฟแรง คุณจิรฉัตรพรหมสิทธิ์ที่ล่าสุดคว้ารางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามระดับประเทศ กับงาน Thailand Health and Beauty Award 2022 ในสาขา RISING Star CEO of Fashion for Kids Business มาการันตีความปัง และคุณภาพของแบรนด์ไปเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา พร้อมเผยถึงการเดินหน้าลุยธุรกิจอาหารเสริมบำรุงผิว ให้ทราบกันภายในงานนี้อีกด้วยค่ะ
ค่ะครีมนะคะจิรฉัตรพรหมสิทธิ์ค่ะ เป็น CEO ของแบรนด์ ARPANETGIRL ค่ะ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าเด็กผู้หญิงค่ะ Rising Star CEO of Fashion Business for Kids ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ค่ะ มันคือรางวัลที่ตอกย้ำของความทุ่มเท แล้วก็ความตั้งใจของเราจากจุดเริ่มต้นของพนักงานเงินเดือนหลักหมื่นนะคะ เริ่มต้นธุรกิจคือแบบเริ่มต้นจากศูนย์เลย คือจากการที่เริ่มซื้อมาขายไปจากในประตูน้ำจากในแพลตินัมจนสามารถที่จะสร้างแบรนด์ออนไลน์ของเด็กของเสื้อผ้าเด็กนะคะ เป็นแบรนด์แรกของประเทศไทยที่สามารถเติบโตแล้วก็success ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ทำไมถึงได้ตัดสินใจที่จะลงทุนทำธุรกิจเกี่ยวกับแบรนด์เสื้อผ้าเด็กอะคะ
เนื่องจากว่าเราต้องลาออกมาเพื่อที่จะดูแลลูกนะคะ แล้วก็เราไม่อยากที่จะ อยู่เฉยๆแบบไม่มีรายได้ เราตั้งใจที่จะหารายได้จากทางด้านอื่น ก็เลยคิดว่าเป็นอะไรที่ใกล้ตัว แล้วตอนนั้นเราเองเราก็ชื่นชอบในการที่จะถ่ายรูปลูก แล้วก็แต่งตัวให้กับลูก ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ใกล้ตัว และสามารถดูแลลูกไปด้วย แล้วก็หารายได้เพิ่มไปได้ด้วยอะค่ะ
ในส่วนของเสื้อผ้านี่เรามีการออกแบบเอง
เรามีการออกแบบเองทั้งหมด เรามีดีไซเนอร์ที่อยู่ทั้งในเมืองไทย แล้วก็อยู่ที่ต่างประเทศค่ะแล้วก็เราก็ทำในเรื่องของการตลาด การขายต่างๆ ใช้แบรนด์พรีเซนเตอร์เป็นน้องอินเตอร์พิมดานะคะ แล้วก็นอกจากนี้เราก็มีการสั่งผลิตค่ะ เราจะดูแลในเรื่องของ Marketing แล้วก็การขายทั้งหมดค่ะ เราก็จะเลือกเนื้อผ้าที่จริงๆอ่ะ อ่อนโยน ดูแลง่าย แล้วก็ใช้งานง่าย คือคุณพ่อคุณแม่เขาจะ มีในจุดในเรื่องของการที่อยากที่จะให้ลูกสวย แต่ในขณะเดียวกันต้องดูแลง่าย รีดง่ายไม่ยับอย่างเงี้ยค่ะ ก็
ในส่วนของราคาล่ะคะการวางจำหน่ายราคา
ค่ะ ละ ค่ะราคาเราเริ่มต้นเข้าตลาดตั้งแต่หลักร้อยนะคะ ราคาจะหลากหลายตั้งแต่หลักร้อยเข้าไปจนสู่แบบหลักพันต้นๆ ไปจนถึงหลักแบบมี มีในส่วนของ Luxury Brand ด้วยอะค่ะ เพิ่มเข้ามาหลากหลายมากขึ้นค่ะ ในส่วนของ Luxury นะคะในส่วนของ Luxury Brand ของเราที่ทำขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมี Cutting แล้วก็ detail ต่างๆ ที่ค่อนข้างที่จะงานละเอียดมากขึ้น ประณีตมากขึ้น แล้วก็ใส่ detail ต่างๆ ลวดลายที่จะไม่ซ้ำจากที่ไหน แล้วก็เป็น signature ของแบรนด์เราโดยเฉพาะค่ะสำหรับแบรนด์ ARPANETGIRL นะคะ สามารถที่จะติดต่อนะคะ ได้ทั้งในส่วนของ Facebook IG นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Line OA นะคะ ชื่อเดียวเลยค่ะ คือ ARPANETGIRL ค่ะ ค่ะ และเนื่องจากว่าเราก็ดูแลลูกค้ามานานนะคะ จากกลุ่มลูกค้าคุณแม่ที่จากเดิมที่เคยซื้อของให้กับลูกมาตลอด ตอนนี้เราก็มีแผนในการที่จะขยายผลิตภัณฑ์สำหรับคุณแม่แล้วก็ ผู้หญิงในวัย 30 ขึ้นไปนะคะ เพิ่มมากขึ้น เราก็เลยทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผิว แล้วก็ดูแลในเรื่องของการชะลอวัย เรื่องของการต้านแก่ต่างๆ เนื่องจากว่าเหมือนเราคลุกคลีกับกลุ่มลูกค้าเนี้ยมานาน คุณแม่ที่อายุเยอะขึ้น ไม่ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของผิวพรรณในเรื่องของสุขภาพต่างๆ อย่างเงี้ยเราก็พูดคุยมาตลอดจนเราสามารถที่จะทำสินค้าตัวนี้ขึ้นมาออกมาได้นะคะ ภายใต้แบรนด์ Areola ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็เป็นแบรนด์ Areola นะคะ เป็นแบรนด์อาหารเสริมที่แบบรวบรวม trademark ทั้งโลกไว้ในนี้เลยนะคะ ก็มีเป็นสินค้าที่มีคุณภาพพรีเมียม สามารถที่จะติดต่อเรานะคะ ได้ที่ทั้ง Facebook IG แล้วก็ในส่วนของ Line OA รวมไปจนถึงช่องทาง TikTok นะคะที่ Areola ค่ะ